พี่
ครับสารวัตรอาคีเราจะเริ่มจากงานอะไรก่อนดีครับ จับไฟแดงไหมครับ หรือว่าจับรถเร็วดี
น้องเขาจะยืมรถใช่ไหมทีเนี้ยผมจะไอทำสัญญาทำแต่เวลา โอน
สีชมพู
คือผมอะต้องกดไปข้างๆรถใช่ป่ะ ใช่ใช่แล้วให้เขาอยู่ข้างๆรถใช่ป่ะ
ตามเลยตามเลยแล้วกล่องสีชมพู
อะไรอะไรชมพูอ่ะ
เค
เป็นรถยี่ห้ออะไรครับรถสีชมพูอ่ะ
ออมนิดออมนิด
ออมนิด ออมนิดแล้วออมออมเยอะๆโอ้ กำลังไปกำลังไปครับ
เหินไปขนาดนั้นนะ อยู่ไหนจ้า
ตึกแดงฮะ
ตึกแดงโอเค
ทางหลังตึกแดง
จะถึงแล้ว
ขวา
เจอเจอเจอเลี้ยวขวาขึ้น เอาไม่ขึ้นไฮเวย์อยู่เส้นข้างล่าง
สยาม เลี้ยวขวาอีกทีนึงไปทางตึกก่อสร้าง
โอเคไม้ <coughs> ไม้สองไม้สองอยู่ไม้สองอยู่ขวาขวาขวาสุขุมผ่านสุขุมวิท
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย
ขวาซ้ายปะซ้ายหรือขวาวะ
ซ้ายพี่ไปซ้ายไปขวาเลย
เออมาซ้ายให้แล้วมาซ้ายให้แล้วยังไม่เจอนะซ้ายไม่เจอนะขวาเจอไหม เจอตรงไหนรายงานต่อเนื่องด้วยครับ
ไหนอะ
ไม่มีอะไรบนรถนะ
เจอตรงไหน
ไปสภา
ไปสภาโอเคเอาไป
ไป25ครับ
ไม่มีอะไรบนรถนะ ไปสภา
ไปสภา ไปทำไมวะ
ครับ
หน้าเราปะนี่
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
เจอโอเคล็อกฝับ
ซ่ามุ่งหน้าไปโรงพยาบาลหน้าสภา
แซงไปแซงไปเอาไปเลย
โอ้โหค้างยับยับ
เขาเป็นเหมือนเราน่ะ
ตรงไปสนามกอล์ฟ อยู่ตึกยิบตึกนักข่าว มุ่งหน้าไปทางพงมะละกอ ตรงปั๊มพงมะละกอ ตรงขึ้นโรงเรียน รถกล่องชมพูนะ
เขาอีกแล้ว
เขาฮะ
เขาซ้ายมือ
แลนน้ำเงินแลน
ออกไปทางไอ้
เขาออฟโรดนะครับออฟโรดอยู่บริเวณ เมืองบน
ตรงเขาวงกตเขาวงกต
ไปไหนแล้วอะ
โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
อ๋อ
โรงเรียน
ไปตัดเรียนเกต
เขาชนปุ๊กปิ๊ก
เขาขึ้นโซนบ้านคนรวยมิเตอร์ปาร์คไม่ใช่มิเตอร์ปาร์ค แมนซ้ายอยู่ตรงในหมู่บ้านเลยแถวแถว
ปีกเลว
รถนะไต่เขา
อันนี้ดีพีพี่ตักดีพี
ยับ
นู่นนู่นนู่น
นี่นะ
ผมอยู่ที่ผม
เอาแล้วตามอยู่วะ แล้วก็
มุ่งหน้าไปตรงดาวนะดาวตรงเนินเขาอะตรงเนินเขาอะ
ตามอยู่
8ครับตามอยู่ครับตามอยู่
ไม่
เจอแล้วครับ
ไปทาง
ไม่เห็นแล้วนะ
ทาง
เจออยู่
ทาง
เขาอยู่ฟรีเวย์เชฟเก่าครับ ตูดอยู่ใส่ตูดอยู่
ล้างปูเขาตรงไปทางล้างปู โรดอีกแล้ว
ตรงยาวขึ้นเขา
โตชิโร่ทำอะไรอยู่พี่โตชิ
สวัสดีจ้าตัวเธอ
เคสอยู่ครับ
โอเคโอเคโอเค
ไปเลยเฟรมไคเซอร์
ลงลุกโชนเฟรมไค
ใครมีเซอร์พี่เซอร์เอง
เซอร์ซ่า
เซอร์ใช่
ซื้อพือ
ส่งมาอย่างนี้เขาเล่นต่อยังไงเอ้า
หูจะไปไหนวะนะ
ย้อนขึ้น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 
ใช่แล้วหนู ล่วงลงมา
ไปเกตโอเชียน
น้อยชนนะครับเมื่อกี้นี้
ไหนแล้ววันเนี้ย
ครับผม น่าจะตั้งแต่วันนี้ครับ
บนเขาไกลมากอะ
ขึ้นไฮเวย์ขึ้นไฮเวย์ผมไม่ขึ้น
ผม
ทางเขานะ
ไม่เห็นเหมือนกันครับ
อีกรอบหนึ่ง
ล้อไปตรงจังหวะที่ลงเขามา
วันนี้มี อะไรนะ
ข้างล่างปะอยู่ล่างปะ
ข้างล่างอยู่ข้างล่างครับอยู่บนเขาเห็นป่ะพี่โจ
เจออยู่เจออยู่อยู่เขาหน้าเลยอยู่เขาหน้าเลย
28 28
กูครับเขาขึ้น
เฮ้ยน้ำได้อยู่ในน้ำไม่ลึก
ไกลเลยซ้ายไกลเลย ครับพี่ตัก
หลังขับยากอะค่ะเนี่ยบนเขา
ใช่ แล้วยางหนูเป็นยางไฮเอ็นด้วย
สภาพนั้นๆไง
พี่กวาดสายตาดูที่ฝั่งซ้ายมีแบบ
สวย
ไม่มี
เซฟบอกเจออยู่
พี่โจเซฟเจออยู่ไหมฮะ
เจออยู่เจออยู่
โอเคครับ
นู่นไงนู่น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 
สคอนพี่
เขาย้อนไปทางนู้น
ได้เลยครับ
เขาขึ้นเขาเขาจะขึ้นเขาพี่ขึ้นเขาอีกแล้ว
ขึ้นเขารอบขึ้นเขารอบขึ้นเขารอบเขาตรงผมเลยตรงผมเลย
หลังขวาเลยครับ
ไม่เขาย้อนกลับไปหาพี่พี่โจ อยู่ตรงซอก
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมเลย
ยิงไม่ได้มุมไม่มี
หน้าขวาโดน
แตงโมแตงโมแตงโมหน้าขวาโดนไหมเอ้ยหน้าซ้ายโดนเลย
โดนแล้ว
หมดแล้วครับ
แตกแล้วแตกแล้ว
เน้น
ดักให้เขาชนครับพี่เน้นดักให้เขาชนเลย
กลัวครับพี่ตัก
แท็กซี่ได้ยอมแพ้หมดเลย
เขาไม่สู้แล้วอ่ะเขาไปสอนอ
เขาใช้หลังคาขับเขาใช้หลังคาขับเขาขับได้ไงวะ
ไม่รู้คนเท่
หมดทุกล้อแล้วแหละผมว่า
ยอมเธอ ยอมเธอ รูนั้นเล็กไปเขาไม่ได้
อุ้มมาเนี่ยเคสอุ้มเอาเคสอุ้ม
เคสอุ้มเหรอครับพี่ใช่ปะ
รถโคตรถึกเลยอ่ะ
อะไรเคสอุ้ม
รถโคตรดี
เออ
เป็น
ถึกมากอ่ะ
เป็นคันที่ขับเก่งแล้วก็รถก็ดีอ่ะ
อืม
เขาใช้ประสิทธิภาพรถได้ดีมากอ่ะ
อันเนี้ย skill play
ใช่แล้วใช้ skill รถออกมาด้วย
ไม่เหมือนพาเลียไม่เหมือนพาเลียพาเลียนี่คือ skill
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงพาเลียพูดแล้ว
เล่นหน่อยได้ไหมครับตำรวจเล่นหน่อยได้ไหม
สแกนดารี่สแกนดารี่
ครับไม่ครับพี่
อันนี้มันแตกแล้วใช่ไหม
ไปหาอาตือที่สภา
แม็กมันเกาะเข่าไหมพี่
พี่
ไปหาอาตือที่สภาตอนนี้เลยสแกน
โอเคครับ
เหมือนจะมีคนโดนปรับเพิ่มเหรอ
ซ้ายซ้ายซ้ายสแกนไปทำอะไรกันน้องฮะ
ไปหาอาตือ
บอกแล้วใช่ไหมพี่เตือนแล้วใช่ไหมว่าอยากทำอ่ะย้อนกลับไปนะ
ไม่พี่สแกนมาเจอครับเจออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเรา
มานี่
แตกสี่ล้อจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
รถคันนี้ขายเท่าไหร่ฮะ
จะซื้อเหรอ
คือซื้อไว้แต่ไม่เอาออกมาเล่นได้ไหม
เขาก็ซื้อคันใหม่อยู่ดีป่ะถ้างั้นนะ
ตัวเลยยิงตัวเลย
นี่คืออะไรพี่ไทยเพื่อน
ตัวยิงตัวโดนปะวะ
อุ้มหรือเปล่าเนี่ยคุณตำรวจ
เข็ดอุ้มเข็ดอุ้มเข็ดอุ้ม
เนี่ยนะครับ จับ
เอาจับไปแล้วจับไปแล้วจับไปแล้วขออนุญาตคนตัวเบื้องต้นนะครับ
ครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยของโคตรเยอะเลยปูน2ถุงอะไรเนี่ยอะเป็นหมอเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หมอโอเคมีปูน2ถุงนะครับผมแต่ไปอยู่ที่สอนอนะขออนุญาตคนรถนะครับ เวซิคอลเคลียร์ครับในตัว suspect คนนี้มีปูน2ถุง
มาเข้ากูก่อน
ไหนจับได้ยังจับได้ยังโอเค suspect อยู่บนรถแล้วเดี๋ยวบอกเด็กไปก็ได้
นำพากูนำพากูนำพากูไป
ได้เอา
นำพาสิ
นำพาไม่ติดเอาได้ละ
ขับไป เนี่ยนะครับ
จับไปแล้วจับไปแล้วจับไปแล้ว
แดงมีใครดักข้างล่างไหม
หนูลวกอ่ะ
อ้าวตุยนี่หว่า
เลยพี่บิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงกันตำรวจมาฆ่ามันเป็นแผน
Vehicle clear ครับในตัว suspect
ไม่ได้เข้าเกียร์มาไม่ได้เข้ากูก่อน
ข้างล่างนะครับ
ยังจับไปยัง
เอาแล้วเอาไป
suspect อยู่บนรถแล้ว เดี๋ยวบอกเด็กไปก็ได้
ตายตายตาย กำลังจะ
หนูขอโทษ มาขึ้นมาขึ้นมา
ตึกแดง
เฮ้ยนะพี่ขอเปลี่ยนไปอุ้มเขาก่อน
ทำไมอ่ะ
ตอนพี่นำพาเขาอยู่อ่ะเขาจมดิน
โอเคโอเค
อยู่ผมอยู่
ได้ไหมครับอยู่ไหม ฮัลโหล ไม่เห็นเขาในมือพี่ปะ
ไปบอย
นี่ไงอยู่
โอเคโอเคให้
ขอหมอที่สอนอให้หน่อยครับ
28
เลยครับเดี๋ยวผมดักเอง
แต่เช้าเย็นๆเลย
อะไรอ่ะ
คันเนี้ยตั้งแต่เช้าเย็นๆเลย
เออเขาไม่หลับไม่นอน
เรื่องปกติ
นี่ ตัวไหนนะตัวไหน
ไม่อีกคนนึงไม่ใช่คนนี้
อ๋อเหรอ
ที่เขาทำผมเรียนล็อกอ่ะใช่คนนู้น เจอตั้งแต่เช้า
สีดำเสื้อส้ม ล้อส้ม
นะครับ
แต่ว่ามีสูตรลับกันในแก๊งแน่นอนเลย
พลังไป
แต่คนอื่นเขาก็ทำได้
อ๋อ ไม่แต่คือเล่นกับเราเนี่ยคือใช้พลังงานเยอะมากเลยนะ
อ๋อ มันขับรถเก่งมันตึงสุดในแก๊งละ
ใช่หนูถามพี่ปูครับ
อ๋อ แต่โหดจริงครับโหดจริงยอมรับเลยโหดจริงมาก ของจริงมาก
มันไม่ใช่ รถมันก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าให้คนอื่นไปขับคันนั้นก็ไม่เก่งเท่ามัน
อ่าใช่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 
เรียกว่าใช้ประสิทธิภาพได้เต็มที่
ใช่
โรงงานเหมือนเดิม